เรื่องต่อไปครับจะพาไปชมไร่สตรอเบอรี่สวยๆที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ไร่สตรอเบอรี่สวยๆขนาด3ไร่ที่เห็นอยู่นี้นะครับชื่อไร่สตรอเบอรี่หุบป่าตาดตั้งอยู่ที่หมู่ที่3บ้านชาวเขาตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีใกล้กันกับแหล่งท่องเที่ยวหุบป่าตาดดินแดนป่าดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ถ้ำประทุนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในช่วงนี้นะครับอากาศกำลังเย็นสบายครับผลของสตรอเบอรี่ออกให้เก็บกันแล้วครับพี่กรานเจ้าของสวนมีบริการตะกร้าไว้ให้นักท่องเที่ยวเก็บสตรอเบอรี่โดยคิดราคากิโลกรัมละ200 บาทนอกจากนี้นะครับไร่สตรอเบอรี่หุบป่าตาดยังนำดอกไม้เมืองหนาวจากเชียงใหม่มาปลูกเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกัน สวัสดีครับพี่การครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายสงกรานต์ แซ่ลีครับชื่อเล่นชื่อการครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาทำไร่สตรอเบอรี่อยู่ที่ภูปะตาน
พี่กรานเป็นคนเชียงใหม่มาเปิดไร่สตรอเบอรี่ได้ยังไงครับ
แฟนกับผมก็มาเที่ยวแล้วก็พอผมดูบรรยากาศมันก็น่าจะทำสตรอเบอรี่ทำสวนดอกไม้อะไรพวกนี้ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจชวนแฟนว่าเราลองมาเช่าที่เขาทำสวนสตรอเบอรี่ให้นักเที่ยวเข้าชมแล้วก็มีดอกไม้เมืองหนาวเรามาให้แถวภาคกลางนี้ลองเข้าชมดีกว่าไหมก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ครับ
และพี่กรานเปิดให้เก็บสตรอเบอรี่ตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนครับ
ที่ผมทำตรงนี้นี่ผมเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมถึงประมาณปลายมีนาคมครับหน้าหนาวหมดสตอก็ปิดสวนเก็บไว้อย่างนี้แล้วก็ค่อยมาเตรียมพื้นที่ประมาณเดือนกรกฎาคมลงพื้นที่ใหม่อย่างเงี้ยครับ
สตรอเบอรี่ที่ปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับพี่
สตรอเบอรี่พันธุ์นี้คือพันธุ์พระราชทานพันธุ์80ของในหลวงร.9ส่วนนักท่องเที่ยวเขาเข้าไปเก็บข้างในเนี่ยผมไม่ได้คิดเข้าประตูเข้าชมสวนแล้วก็ให้เขาเข้าไปเก็บกินข้างในเนี่ยผมคิดขีดละ50 บาทครับ
ความพิเศษของสตรอเบอรี่พันธุ์นี้คืออะไรครับ
พันธุ์นี้นี่มันจะหวานแล้วก็มันจะหอมตอนเราเก็บใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่แฉะเหมือนพันธุ์อื่นสามารถเก็บชิมในสวนได้เลย
สวนดอกไม้ที่ปลูกมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ปลูกดอกมากาเลสสีม่วงสีชมพูแล้วก็หนอนไก่สีชมพูแล้วก็ดอกคัตเตอร์สีขาวแล้วก็มีคอสมอสรวมสีเนาะแล้วก็มีดอกฮอลลี่ฮอปแล้วก็ดอกเสี้ยงฝรั่งสีม่วงสีขาวสีชมพูอย่างนี้ครับ
พี่กรานเช่าที่ทำไร่สตรอเบอรี่ปีละ 60,000 บาทอยากทราบว่ารายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
5,000 ถึง 7,000 เนี่ยครับต่อวัน
ใครที่อยากไปเก็บสตรอเบอรี่นะครับผมแล้วก็อยากไปถ่ายรูปสวยๆกับดอกไม้สวยๆหลายๆพันนะครับผมก็ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้วนะฮะที่อุทัยธานีก็มีครับสามารถติดตามข้อมูลได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าเธอชอบผลไม้หวานๆเราเป็นเบาหวานเธอชอบไหม พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมกับรายการทำดีรวยได้ครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:15 น.ทางช่องวัน 31 ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ